น้องอิ่มตัง
น้องตัง
ไล่ 12 เดือนได้ไหม
ได้
1 เดือนอะไร
1 เดือน 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม
สี่
4 เดือนเมษายน
ห้า
5 เดือนพฤษภาคม
หก หก
6 มิถุนายน
เจ็ด
7 7
7 เดือนอะไร
7 เดือนกรกฎาคม
แปด
8 สิงหาคม
เก้า
9 เดือนกันยายน
10
10 เดือนพฤษภาคม
11
11 เดือนนาคม
พฤศจิกายน
กรกฎาคม
12
12
เดือน
เดือน
ธัน
ธันวาคม
โอ้
เก่งเลยว่ะ เก่งเลยอิ่มตังอ่ะ
<laughs> ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
เก่ง เก่งมาก